ให้มันได้แบบนี้สิวะเว้ย save แรงได้เยอะเลยเว้ย ฉลาด
เจ๊ ที่บ้านพักคนชราเขาสั่งของมาแต่นมเราไม่พออ่ะสั่งเพิ่มไหม
ให้มันได้อย่างนี้สิฮะเมื่อไหร่แกจะเลิกโง่ฮะ ไม่โง่จังเนี่ยฮะ มาเนี่ย แบบนี้ไง ก็ได้นมเพิ่มแล้ว นี่ จบไปส่ง
เจ๊ แต่คนที่สั่งมาครั้งนี้สั่งให้บ้านพักคนชรานะเจ๊แบบนี้จะดีเหรอ
วิไม่โง่งี้วะ คนแก่ก็ยิ่งดีสิไม่รู้รสหรอกแม่อีกอย่างตอนนี้นมแพงจะตายไปมันก็ต้องประหยัดหน่อยสิวะ
เฮ้ย เจ๊ก็ดูมีรอยหยักในสมองดีนะเนี่ย ยิ่งพูดยิ่งถูก
เบิร์ดกะโหลกให้เดี๋ยวก่อน ถ้าฉันไม่ฉลาดฉันจะจ้างแกมาทำไมฮะฉันก็คงเป็นลูกน้องแกแล้วมั้งไปทำงาน
ครับเจ๊
โอ้ย
ทานให้อร่อยนะคะคุณป้า
ขอบใจมากนะ
ค่ะ
ทำไมนมวันนี้รสชาติมันแปลกๆอ่ะมันจืดๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะเหมือนกับว่าผสมน้ำอ่ะ
หรอคะ จืดจริงๆด้วยค่ะ
นั่นน่ะสิ
ทั้งหมด250ครับ
เอ้ยเฮีย ทำไมแพงอย่างเงี้ยฮะรอบก่อนแค่150เองอะเฮีย อุ้ยเฮีย
โหเจ๊นี่ก็ราคาตลาดแล้วนะตอนเนี้ยข้าวของมันแพงอะไรมันก็ขึ้นทั้งนั้นน่ะไม่เชื่อเจ๊ลองไปเช็คร้านอื่นดูก็ได้
นี่หมูก็เน่าอ่ะทำไมแพงขนาดนี้เฮีย
ผมบอกอะไรให้นะร้านผมมาถูกสุดแล้ว
เออ เซ็งว่ะ แหมเฮียของเนี่ยราคาขึ้นเอาขึ้นเอาไม่สงสารพ่อค้าแม่ค้าเลยเนาะ ฉันคิดออกแล้ว เบลเก่งจังวะขอบคุณกล่องนี้ ไปเตรียมของ อะไรของแก เฮ้ย
โหเจ๊โคตรเนียนอ่ะเหมือนเป๊ะ
เป็นไงล่ะเจ๋งกันดิ ฝึกไว้เยอะแก อย่ามีแค่หัวไว้กั้นหูเข้าใจไหม
โอ้ย
เนี่ย เสร็จยัง
โอ้เจ๊ก็บ้านพักคนชราสั่งเมนูตีนไก่แถมจะไม่เอากระดูกสักชิ้น คนแก่ๆเรื่องมาก
ด่ากูหรือด่าใครเนี่ย สอนไม่รู้จักจำถอยไป มานี่ ดูเป็นวิทยากร
ทาน
นะ
เฮ้ยเจ๊ วิธีนี้ใช้ได้เลยอะ
ต้องแบบนี้แหละเดี๋ยวคนแก่หิวตายหมด แกอย่าพัฒนาเร็วก็อ่ะไปกัดต่อฉันทำสลัดผลไม้ละ
ครับ
โอเค เร็ว ทักช้า
อืม
อุ้ยตาย น่ากินจริง อร่อยว่ะ
นั่นละ เฮ้ย
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ซุปหางวัวไงเจ๊
แล้วก็ใส่อะไรลงไปบ้าง
นี่ผงแต่งกลิ่นรสเนื้อ เป็นไงก็เดี๋ยวนี้เนื้อมันราคาสูงถ้าผมใส่เนื้อเยอะเนี่ยเจ๊ก็ด่าผมอีกอะดิ เป็นไงเจ๊ผมซื้อมาครบทุกกลิ่นเลยนะนี่
เฮ้ย แหม่ ใช้ได้ เดี๋ยวนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะ เอาเป็นว่าตอบแทนที่แกเนี่ยฉลาดเร็วขนาดนี้ เดือนนี้เดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้แกสัก 5,000 ไปเลย
โอ้ เจ๊ขอบคุณครับ
ใส่อีก
เอาได้ครับเจ๊ได้ครับเจ๊
พอแล้ว เนื้อเอาออกแล้วผงเยอะๆทานให้อร่อยนะคะ
โอเค
ค่ะ นี่ ขอบคุณนะคะ แต่ ฉันว่าจะถามอยู่พอดีเลยค่ะว่าทำไมช่วงนี้ราคาถึงขึ้นเอาขึ้นเอาอะค่ะ
คือว่า ทางร้านของเราเนี่ยใช้แต่ของดีมีคุณภาพอะค่ะลูกค้า ต้นทุนก็เลยสูงนิดนึงอะค่ะ
ร้านนี้แหละค่ะที่เอานมผสมน้ำมาส่งให้ฉัน
นี่ป้า พูดอะไรของป้า ร้านเราเนี่ยเปิดมานมนานขนาดนี้เราเน้นคุณภาพแล้วก็ความสะอาดเป็นที่หนึ่งค่ะ ที่ป้าร่างกายเป็นแบบนี้ เพราะตัวป้าเองหรือเปล่า เดินกะเผลกปากดี
ตอนแรกอ่ะฉันก็ยังอาการดีๆอยู่ พอกินนมที่คุณส่งมาเมื่อวานฉันก็มีอาการเหมือนอาหารเป็นพิษ ตอนนี้ฉันจะแจ้งตำรวจและกรมอนามัยให้ไปตรวจสอบที่ร้านของคุณแล้ว
ทางเราได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านอาหารของคุณ ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
เห็นไหมคะฉันบอกแล้วว่าร้านของฉันเนี่ยถูกหลักอนามัยทุกอย่างค่ะเรื่องความสะอาดคุณภาพเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะ โดยเฉพาะทำให้กับคนชารา เราต้องใส่ใจเป็นที่สุดค่ะ <laughs> อ่ะไม่เชื่อดูนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ฉันเนี่ย กินข้าวของที่ร้านตัวเองทุกวันค่ะไม่เห็นมีปัญหาเลยค่ะแหมปวดท้อง
คุณแน่ใจแล้วเหรอคะว่า ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วอะ
แน่ใจค่ะ
แต่ว่าคนที่บ้านพักคนชราเนี่ย อาหารเป็นพิษทุกคนเลยนะคะ แน่ใจนะคะว่าไม่ผิดพลาดอะไรอ่ะ
ทางเราตรวจอย่างละเอียดค่ะ ถ้ายังไงขอตัวก่อนนะคะ
อะไรเจ๊ เอ้ยเจ๊เป็นไร เอ้ย เฮ้ย เจ๊จะบอกแล้วว่าเจ๊กินผัดซีอิ๊วเนี่ย ได้ครับเจ๊ เดี๋ยวผมทำลายหลักฐานให้หมดเลยครับ เฮ้ย
ดิฉันขออนุญาตเอาอาหารนี้กลับไปตรวจสอบก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรือมีปัญหาเนี่ย ทางเราจะส่งตำรวจมาดำเนินคดีค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ใจเย็นก่อนเจ๊